สวัสดีค่ะ ช่องพลอย สตอรี่นะคะ สั่งเครื่องวัดความดันมานะคะเพื่อนๆ ที่วัดความดันนะคะ เอาไว้ประจำบ้านนะคะ วัดความดันให้แม่ให้ตัวเราเองนะคะ เพิ่งได้วันนี้นะคะ เอามาวัดว่าเวลาปวดหัวแล้วก็วัดดูนะคะ ว่าความดันเราขึ้นหรือเปล่า ต้องถ่ายวิดีโอไว้นะเผื่อของเขาชำรุดนะคะ อืมมีสาย สายชาร์จเหรอ
อืม เอาแบตเตอรี่มาด้วย
โอ้แบตเตอรี่
ไม่ใช่
แบตเตอรี่สี่ก้อนเนาะแต่ว่ามันน่าจะชาร์จไฟได้อยู่นะ
อืม
อันนี้ก็คือที่พักแขนที่ใส่แขน นี่ตัวเครื่อง ตัวเครื่องนะคะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราประกอบเข้าไปเนาะ ชาร์จไฟ อืมใส่ถ่าน ใส่ถ่านก่อน เพราะว่าเราเราไปเอายาให้แม่นี่นะคะหมอเขาจะถามนะคะว่า วัดความดันของแม่มาหรือยังความดันเท่าไหร่นะคะ เราก็ไม่ต้องพาแม่ไปอนามัยเนาะ เพราะว่าอนามัยที่บ้านเขาไม่ค่อยมาวัดให้ที่บ้านนะคะ พาแม่ไปแม่ก็ไปยากนะคะเราก็เลยซื้อเครื่องวัดมานะคะ อืม ปุ่มสตาร์ท อืม อันนี้ อันนี้
อ๋อ
อันนี้ ประกอบดูก่อนนะ มีไว้ติดบ้านนะคะ อืม เสียบนี่
ปั๊มลงมา
อันนี้เอาไว้ชาร์จชาร์จแบตใช่ไหม
กรุณาให้ความสนใจและทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ พร้อมตรวจผ้าพันแขนให้ตรงกับระดับหัวใจค่ะ เริ่มวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะ
อันนี้เราก็ต้องเอาเอาไว้ชาร์จแบตอย่างเดียวใช่ไหม อย่างเงี้ยพอใส่ถ่านเราไม่ต้องใช้เนาะ ต้องสาธิตแล้วเหรอ
การวัดความดันโลหิตของคุณเกิดความผิดพลาดค่ะ
<laughs> ลองดูก่อนยังยังไม่ทันได้วัดค่ะเขาต้องให้เอาแขนไว้ระดับ ระดับตรงๆใช่ไหมล่ะ ลองใหม่
กรุณาให้ความสนใจและทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ พร้อมตรวจผ้าพันแขนให้ตรงกับระดับหัวใจค่ะ เริ่มวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะ
เราสินนั่งเอานะอาจจะไม่ถูกลักษณะต้องนั่งแบบว่าเอาแขนอยู่ตรงระดับอก แค่สาธิตดูเราทดลองดูนะคะ นั่งแบบนี้ไม่ไม่ถูกต้องแต่ว่าเราลองดูก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยวัดใหม่นะคะ
เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนของคุณคือ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างของคุณคือ แปดสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณคือ หนึ่งร้อยสาม ครั้ง ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดโลหิตคือ
อืม
ค่าความดันโลหิตของคุณปกติค่ะ ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ
ปกติค่ะ
โอเคค่ะ
ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็ปรากฏว่าใช้ได้นะคะเพื่อนๆ ซื้อมาก็ไม่เสียเปล่านะคะ ก็ให้ให้หลานสั่งให้ใน ติ๊กต็อก นะคะนี่ ราคาก็ เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวดูข้างหน้าดิเท่าไหร่นะลืมไปแล้วนี่ ห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่นี่นะห้าร้อย ห้าร้อยเก้าสิบหรือเท่าไหร่นี่แหละเนาะลืมแล้วนะคะราคาก็ใช้ได้อยู่นะคะความดันตัวนี้เนาะ เพราะว่าไปหาหมอนะคะไปหาหมอก็ต้อง เอาความดันไปให้ หมอดูด้วยนะคะเขาก็จะถามว่าความดันของแม่เท่าไหร่วันนี้นะคะ ตอนนี้มีตัวนี้ก็ไม่ต้องพาแม่ไปอนามัยนะคะเพราะว่าแม่เขาไปยากนะคะ เดี๋ยวจะเราจะไปวัดให้แม่นะคะ ลองวัดให้แม่ดูนะคะ วัดความดันให้แม่นะคะว่าความดันปกติหรือเปล่านะเอาขึ้นไปอีกลูก
ยัง
วางไว้นี่
แน่นไปไหม
แค่นั้นแหละลูก
มันจะบีบ
กรุณาให้ความสนใจและทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ พร้อมปลดผ้าพันแขนให้ตรงกับระดับหัวใจค่ะ เริ่มวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะ
วันนี้วัดให้แม่นะความดันนะคะ
แน่นแน่น
เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนของคุณคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างของคุณคือ เจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณคือ แปดสิบเอ็ด ครั้ง ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดโลหิตคือ ค่าความดันโลหิตของคุณปกติค่ะ ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ
ปกติค่ะความดันปกตินะคะของแม่นะคะ